มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผาซ่อนแก้วเขาค้อเปิดแล้ว มีทะเลหมอกให้ดูด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม เพจเซเว่นไทยแลนด์นะคะได้โพสต์ข้อความระบุว่าเปิดแล้วจ้า สาขาผาซ่อนแก้วเขาค้อ แล้วแวะมาเช็คอินกันนะครับ จะฟินแค่ไหนถ้ากินกาแฟในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วมีทะเลหมอกให้ดู ออกไปเที่ยวกันครับ ไทยเที่ยวไทยช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ ปลายฝนแบบนี้อากาศดีมากๆครับ น่าเที่ยวมากเลยค่ะ ต้องไปเช็คอินกันแล้วนะคะสำหรับใครที่วันหยุดไม่มีที่เที่ยวลองไปกันดูนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ